อุบลพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์พร้อมมอบรางวัลคลิปวิดีโอส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดอุบลราชธานียังคงเฝ้าระวังระดับน้ำที่สูงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักศึกษาม.อุบลคว้ารางวัล Popular Vote การประกวดระดับประเทศ สามีภรรยาเคลียร์กันไม่ลงตัวจ้วงแทงภรรยาบาดเจ็บ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดยซันซิลครีมหนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน 30 วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวยสระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้าน ลองเลย
เรามุ่งมั่นนำไฟฟ้าไปพัฒนาประเทศ ให้เศรษฐกิจไทยมีระบบไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจอย่างมั่นคง ยามมีภัยเราพร้อมจะสู้อยู่เคียงข้าง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างคนไทย 61 ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
สวัสดีค่ะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ 28 กันยายน 2564 นะคะวันนี้พบกับดิฉันจีณชยาจีปณธิการค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะอุบลราชธานีพัฒนาและรักษาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีผ่านกิจกรรมผู้ว่าพบสื่อประจำปี 2564 พร้อมกับมอบรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ
ไรและ
ที่โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายเกริกชัยผ่องแผ้วนายเมธารุ่งฤทัยวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมผู้ว่าพบสื่อประจำปีงบประมาณ 2564 ซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้นเพื่อสร้างรักษาและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีสรุปผลการดำเนินงานการสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ในรอบปี 2564 พร้อมทั้งยกย่องเชิดชูเกียรติสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ที่สนับสนุนงานด้านการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมในวันนี้ได้มีพิธีมอบรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอสั้นประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีตามโครงการส่งเสริมการรับรู้ให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเป้าหมายด้านการท่องเที่ยวประจำปี 2564 โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีส่งผลงานคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน 3 นาทีตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 30 สิงหาคม 2564 โดยมีผู้ส่งผลงานคลิปวิดีโอเข้าประกวดทั้งสิ้น 12 ผลงาน จากนั้นเปิดโหวตผลงานผ่านเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 กันยายน 2564 และตัดสินการประกวดคลิปวิดีโอโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผลปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศได้แก่นายประวิตร ต่อพลได้รับโล่รางวัลเกียรติบัตรและเงินสด 17,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม 95S จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้รับโล่รางวัลเกียรติบัตรและเงินสด 10,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่นายธนัชชัยจึงเจริญได้รับโล่รางวัลเกียรติบัตรและเงินสด 7,000 บาท รางวัลชมเชย 2 รางวัล ได้แก่นายสายันนิ่งมูลและนางสาวกนกการคำมงคลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้รับเกียรติบัตรและเงินสด 2,000 บาท รางวัล Popular Vote ได้แก่นางสาวกนกการคำมงคลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้รับโล่รางวัลเกียรติบัตรและเงินสด 5,000 บาทสำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลทั้งหมดจะได้นำไปเผยแพร่ตามสื่อช่องทางต่างๆเพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีภายหลังสถานการณ์โควิด -19 ต่อไป นอกจากนี้ภายในงานยังมีการเสวนาหัวข้อเรื่องอยากเล่า 4 ปีที่เมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยโดยนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายเมธารุ่งฤทัยวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและการมอบเกียรติบัตรขอบคุณสื่อมวลชนและเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ที่สนับสนุนสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ผลงานของจังหวัดอุบลราชธานีปี 2564 ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวขอบคุณส่วนราชการและสื่อมวลชนที่ร่วมสร้างการรับรู้และความเข้าใจในข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแก่ประชาชนตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพร้อมทั้งฝากข้อคิดในการปฏิบัติหน้าที่ให้ระลึกถึงหลัก3ข้อคือคุณค่าคุณประโยชน์และคุณความดี จังหวัดอุบลราชธานียังคงเฝ้าระวังระดับที่สูงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะในขณะที่ระดับน้ำอยู่ที่ธงแดงแล้วค่ะ จากปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมในพื้นที่ลุ่มน้ำชีและสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนบนส่งผลให้มีน้ำไหลลงมายังแม่น้ำชีตอนกลางและลำน้ำสาขาประกอบกับในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาลุ่มน้ำมูลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมีปริมาณฝนตกสะสมทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องคาดการณ์ว่าระดับน้ำบริเวณสถานีวัดน้ำบริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองอุบลราชธานีจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและอาจล้นตลิ่งได้รวมทั้งระดับน้ำในแม่น้ำชีแม่น้ำมูลและลำน้ำสาขาจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำแม่น้ำมูลและให้ประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมทั้งเตรียมเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากระดับน้ำแม่น้ำมูลที่เพิ่มสูงขึ้นขณะนี้ชุมชนหาดคูเดื่อพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการแพอาหารเริ่มทยอยขนข้าวของขึ้นไว้ที่สูงเนื่องจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแม่ค้าบางร้านไม่สั่งอาหารสดเพิ่มเพราะคาดว่าจะปิดร้านชั่วคราวใน 2-3 วันนี้ นักศึกษาสาขาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโชว์ผลงานหมอนแปลงร่างพาราโฟมบีชคว้ารางวัล Popular Vote การประกวดระดับประเทศค่ะ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีขอแสดงความยินดีกับนางสาวภริดาปักปิ่นนางสาวบุษยารัตน์สันศรีนางสาววรรณาแก้วนินและนางสาวสิริพรแก่นจันทร์นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์เป็นตัวแทนเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดผลิตภัณฑ์ยางพาราและไม้ยางพาราเป็นผู้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์หมอนแปลงร่างพาราโฟมบีชและได้รับรางวัล Popular Vote เงินรางวัล 20,000 บาทจากการประกวด Smart Rubber Products Champion 2021 การยางแห่งประเทศไทยชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2564 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยวุฒิวัดจังเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหลักและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สราวุธประเสริฐศรีอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาร่วม สำหรับโครงการ Smart Rubber Product Champion 2021 เป็นหนึ่งในกิจกรรมการประกวดนวัตกรรมของการยางแห่งประเทศไทยประจำปี 2564 ที่คัดเลือกผลงานจากการประกวดผลิตภัณฑ์ยางพาราและไม้ยางพาราจากตัวแทนทุกภูมิภาคและการประกวดสตาร์ทอัพด้านยางพาราจำนวน 20 ผลงานไปแข่งขันระดับประเทศเพื่อชิงรางวัลซึ่งผู้ชนะการประกวดแต่ละประเภทมูลค่ารวมกว่า 120,000 บาทจัดโดยการยางแห่งประเทศไทยร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนานวัตกรรมยางพารา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผ่านระบบออนไลน์เมื่อวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจของคณะวิทยาศาสตร์และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่นักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษาได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดและพร้อมที่จะเดินหน้าในการพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ตลอดจนผลงานให้เป็นที่ประจักษ์และพร้อมก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยแห่งการสร้างอนาคตร่วมกับชุมชนด้วยความมุ่งมั่น คุณผู้ชมคะสามีเพิ่งเลิกกันได้ 3 วันนะคะกลับมาขอแบ่งสมบัติจากเมียค่ะเคลียร์กันไม่ลงตัวจ้วงแทงเมียบาดเจ็บค่ะ เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาเกิดเหตุทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรง ใช้มีดทำร้ายร่างกายกัน จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยร้อยตำรวจเอกอนุสรณ์เขื่อนคำ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ 92 หมู่ที่ 5 บ้านป่าอาว ตำบลป่าอาว อำเภอเมือง จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย เป็นหญิง ทราบชื่อนางสาวณัฐธิดาโพสิริ อายุ 29 ปี มีบาดแผลถูกมีดแทงที่บริเวณราวนมขวา 1 แผล และซี่โครงด้านหลัง 1 แผล ทีมกู้ชีพอบจ. 1669 พาตัวส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายพิเจนละบาป อายุ 30 ปีผู้ก่อเหตุไว้ได้ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายพิเจนละบาปมือมีดซึ่งเป็นสามีของนางสาวณัฐธิดา ได้เดินทางมากับบิดาเพื่อมาพูดคุยกันในเรื่องขอแบ่งส่วนแบ่งสมบัติ เนื่องจากได้เลิกรากันได้ 3 วัน ทั้งสองฝ่ายจึงมีปากเสียงกันก่อนที่จะบานปลาย โดยนายพิเจนใช้มีดปลอกผลไม้แทงนางสาวณัฐธิดาภรรยา2แผล ก่อนหลบหนีเข้าไปในป่า เจ้าหน้าที่ได้ติดตามจับกุมตัวได้ นายกำธรละบาปอายุ 50 ปี บิดานายพิเจนเล่าว่าพาลูกมาคุยกันเรื่องขอแบ่งสมบัติ ทางเมียก็ด่าผัว คุยกันไม่รู้เรื่อง ผัวก็โมโหเดินเข้าไปในบ้าน เมียก็ร้องตะโกนด่าผัวว่าถ้าเข้าไปในบ้านจะแจ้งตำรวจจับ ก็ได้เรียกให้ลูกออกมา ก็มาเกิดเหตุการณ์แทงกันแบบนี้ นายพิเจนละบาปเล่าว่าเก็บกดในใจหลายอย่าง น้อยใจปัญหาครอบครัว พูดอะไรก็ไม่ได้ ที่ใช้มีดแทงภรรยาเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เนื่องจากระหว่างเจรจาขอส่วนแบ่ง เพื่อเจรจาตกลงกัน แต่ภรรยาได้ด่าทอบิดาตนเองที่มาด้วย จึงเกิดบันดาลโทสะใช้มีดแทง โดยก่อนเกิดเหตุได้เดินทางมากับบิดาเพื่อมาพูดคุยกันในเรื่องปัญหาครอบครัว ว่าจะอยู่ด้วยกันต่อหรือจะเลิกกัน ถ้าเลิกกันก็จะขอแบ่งสมบัติที่เคยหามาด้วยกัน เพื่อตั้งตัวภรรยาก็มีแต่ด่าอย่างเดียวไม่ยอมพูดคุยด้วย แถมยังด่าบิดาตนเองที่มาด้วย หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องเพื่อจะเอาเอกสาร พอเดินกลับมาภรรยาก็ด่าว่าจะมาเอาสมบัติอะไร ไม่ได้หาอะไรช่วย แถมด่าบิดา ตนเองจึงเกิดบันดาลโทสะใช้มีดที่วางอยู่ในห้องแทงภรรยาจนได้รับบาดเจ็บ ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้า ผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 27,800 บาท ขายออกบาทละ 27,900 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,303 บาท 16 สตางค์ ขายออกบาทละ 28,400 บาท ขอบคุณ www.gotraders.or.th ราคาน้ำมัน ดีเซล 27 บาท 69 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 29 บาท 24 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 30 บาท 48 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 30 บาท 75 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามชมพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:53 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:47 น.วันนี้ซันซิลนะคะมีโปรโมชั่นผมสวยมาฝากสาวๆกันค่ะ
ซันซิลอยากให้สาวๆให้ความสำคัญกับความสะอาด ล้างมือและสระผมบ่อยๆ เพราะผมสัมผัสกับผิวหน้าของเฮาโดยตรงสระผมทุกมือขจัดสิ่งสกปรกและแบคทีเรีย ราคาพิเศษสุดคุ้มแค่ 29 บาท จริงๆ แล้วซันซิลเขามีนำกันหลายสีหลายสูตรบ่ว่าจะเป็นสีส้มสีชมพูสีเขียว ซึ่งแต่ละสีก็จะซอยในเรื่องที่แตกต่างกันไป สีส้มซอยฝืนบำรุงผมแห่งเสียในทันทีสีชมพูซอยผมมีน้ำหนักจัดส่งง่ายขึ้นถึง5 เท่า พร้อมหอมนานถึง 72 ชั่วโมง สีเขียวซอยบำรุงผมที่ยาวและดูหนาให้มีสุขภาพดีขึ้น5 เท่า และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า อย่าลืมเด้อใส่แชมพูอย่างเดียวบ่พอต้องใส่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มทุกครั้งหลังสระสระและนวดเปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีได้ทางเพจอุบล VR Cable TV ข่าวอุบลโสภณเคเบิลทีวีและสามารถติดตามรับชมได้ทาง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นนำไฟฟ้าไปพัฒนาประเทศ ให้เศรษฐกิจไทยมีระบบไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจอย่างมั่นคง ยามมีภัยเราพร้อมจะสู้อยู่เคียงข้าง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างคนไทย 61 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย